แดนเซอร์ประจำตากล้องค่ะ แดนเซอร์ประจำตากล้อง ลูกชายไปแล้วค่ะลูกชายมาแล้วมีกระเป๋าใหม่นะใบนี้ไม่ใช่ใบที่ขาดนะ แอบส่องกระเป๋า นี่ไงนี่ไง นี่ไงเลียนแบบ อุ้ยมันขยายไป
อะไรทำกันขนาดนั้น
เจอเต่าสองตัวเจอเต่าค่ะเจอเต่าบิน
เจอเต่าเจอเต่าเน่าอ่ะ
ที่นั่งอ่ะไม่เห็นเหรอเขาเจอเต่าสองตัวไปลง ไม่เอา
นั่ง นายอันมาแล้วค่ะ มาหาแม่แม่เป็นลม แล้วอันเจอเลย
หายเมาแล้วโอนตังค์แล้ว
โอนตังแล้ว
เสียตังค์
ตอนนี้มึนเลย
ตอนนี้ไม่มาตอนนี้มึน
กินตัวดิ ถึงสนามบินกระบี่แล้วนะคะ เห็นภูเขายังไม่เห็นทะเล ดูมันนกจะโดนแกล้งมันนกมาเดินเร็ว
ปิด
แม่ก็เมาเครื่องบินแม่ก็เมาเครื่องบิน เมาน้ำหอม
ไม่ได้มาเครื่องบิน จำจังหวัดไม่ได้
กระบี่ ฟ้าก็มีไรเที่ยวทางด้วยอ่ะ
โอ้ยพ่อแม่ ไม่ได้แล้วพี่โจ้วันนี้ไม่ผ่านแล้วนะ ต้องลบออกนะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเสียง
ถึงจะรู้เรื่อง
เสียงประกาศมันดังไง
โอ้สุดยอด เป็นยังทุกอย่าง
ทางเดินค่อนข้างไกลนะ เป็นสนามบินสร้างใหม่ มีเกาะไก่มีสระมรกต เกาะเจมส์บอนด์ครูเกดไปมาแล้ว และอัน
เขาไป2 คันใช่ไหม
ที่คราวก่อน
มาถึงทุ่มนึงอ่ะ
เดี๋ยวออกไปเข้าข้างนอกส่งแรงก่อน
มีเยอะแยะขายกันเยอะ
ถึงภูเก็ตแล้วไอ้ถึงกระบี่แล้วนะคะกระบี่ หลงจังหวัดแล้วค่ะ ถึงกระบี่แล้วนะคะรู้ไหมว่ากระบี่มีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ก็มีทะเลเที่ยว
ไอ้ทะเลมัน
มีเกาะ
เกาะอะไรเมื่อกี้ที่บอก
เจมบอล
เกาะเจมบอลเขาพิงกันเขาตะปู
เกาะพีพี เกาะไก่
เกาะไก่แล้วก็มีเกาะปันหยี
เกาะปันหยี
แล้วก็หมู่เกาะพังงาอยู่ที่นี่นั่งเรือเที่ยวได้
หมู่เกาะพังงาทำไมอยู่นี่
มันอยู่ที่นี่เลยมันตรงนี้มันอยู่ในเขตกระบี่แล้วถ้าเกิดเราไปตรงเสม็ดนางชีเราจะมองเห็นหมู่เกาะพังงาเลย
ไม่อยู่พังงา เสม็ด
เราสามารถล่องเรือไปชมเขาตะปูเขาพิงกันหมู่เกาะปันหยี ที่เที่ยวเยอะทะเลสวย และอันมายังไม่เคยเที่ยวทะเลอันนี้แกล้งเด็กอยู่ แกล้งเด็กแกล้งเด็กยังไม่โต ยังไม่โต มันนกโดนแกล้งหลายช็อตแล้วกัน
กว้างดีจังเลยที่เนี่ยที่นี่กว้างขวางดีมาก
ทำไมเกาะปัญญีไม่มีพื้นแผ่นดิน
ทำไมครับ
เป็นเกาะที่ไม่มีแผ่นดินนะ
แล้วมีแต่น้ำเหรอครับ
มีน้ำแล้วเขาอยู่กันเป็นแพเลย แล้วมีโรงเรียนด้วยมีสนามฟุตบอลด้วย
ก็ต้องเดินลุยน้ำกันอย่างนั้นน่ะ
ไม่เขาก่อนที่ครูเกดมาแล้วยังบอกเลยว่าไปเที่ยวเกาะปัญญีกันเขาพายเรือ
อย่างเดียว
พายเรือแล้วก็อยู่บนนั้นแล้วเป็นอิสลามอยู่ด้วย
การสัญจรคือมีแต่เรือ
มีอิสลาม การสัญจรทางเรือหมดเลย
เท้าเขาเปื่อยไหมเท้าเขาเปื่อยไหม
ไม่เปื่อย <laughs> เขาอยู่บนเรือแล้วเขา ลองไปดูเกาะปัญญีนะเที่ยว ชุมชนอิสลาม
คงชอบอย่างนั้นแหละเนาะ
มีครูสุเหร่าของจันทร์มาอยู่หนึ่งคนเขาสอบติดอยู่นั่น
เหรอครับ
อยู่ที่เกาะปัญญีเลย
ไม่มีพื้นดินให้เดินเหรอ
ไม่มีเลยเป็นเหมือนบ้านไร้แผ่นดินเลย
อ๋อไม่แต่ว่ามีบ้านคน
บ้านคนเต็มเลยเป็นแพเลยมีโรงเรียนมีสนามฟุตบอลด้วยแต่สร้างโดยบนแพบนแพเลย
เตะยังไงอ่ะ
บนแพเลย เป็นความรู้ใหม่นะ
ครับ
ที่เราไปกินข้าวกันเกาะปัญญีจำได้ไหม คืออยู่กระบี่ ตอนนี้กำลังดูรถอยู่นะคะ คราวที่แล้วครูเกดมาภูเก็ตไง
มีกระพงช่วยเหลือด้วย
เวลาเราเที่ยวภูเก็ตอะเราจะมาเที่ยวที่นี่แหละ ที่ใกล้กัน ครับ
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวเจอกันหน้างาน
เชฟมารับเชฟมารับเจอกันครับ
เชฟชวนชิม
ทานข้าวก่อน
ทานข้าว
เชฟมารับ
เชฟมารับ
เชฟที่เชฟเชษเชฟเชษ
เขาบอกว่าเขาจ้างไปแม่สอดเลยนะเจ้าเนี้ย
เอาเหรอ
ไปแม่สอดไปตังประมาณ 4-5 ที่
ได้ บ๊ายบายครับพี่ก้องครับ
ไปค่ะบ๊ายบาย ทำงานให้มีความสุขร้องเพลงให้เพราะๆให้แม่หลงไหลทั้งบ้านทั้งแผ่นดิน
ขอบคุณครับคุณเกศ
<laughs> ครับ
เดินทางปลอดภัยครับเจอกันครับ
ครับครับ อันส่งแม่แม่และอันแม่บายแม่แม่หน่อย <laughs> บ๊ายบายแม่แม่หน่อยและอันส่งแม่แม่นะวันเนี้ย ปกติแม่แม่ส่งไรอัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ อันนี้ฝันที่เป็นจริงแล้วลูกชายส่ง <laughs>